สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเบี้ยวอันสิไปอันกวาดลานวัดนะครับตื่นแต่เช้าแน่หน่อยนึงนะครับ พอดีอัน ไป แม่ก็ไปจังหันพร้อมนะครับไปจังหันแต่เช้านะครับ กับพ่อนะครับ วันนี้บ่าวเบี้ยวก็เลยลงมาครับบ่าวขอดพร้อมครับเอาบ่าวขอดไปน้ำนะครับไปกวาดลานวัดน้ำกันนะครับ หลังจากที่ซึมพระราชทาน แล้วก็ไปกวาดลานวัดนี่นะครับไปครับพี่น้องสม ครับแม่ก็ไปอันวัดพอดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า ไปวัดก่อน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไปวัดนะแม่เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังไปวัดนะ
ไปจังหันก็ เฮ็ดแนวกินหลายอย่างอยู่จ้ามื้อนี้แก้วกะปิกับต้มหน่อไม้แล้วก็
โอ้มันครับ มีต้มหน่อไม้แก้วกะปิ
ทอดปลาทูแล้วก็ส้มผักแล้วก็
มีผลไม้พร้อมครับ
มี มีน้ำหวานของหวานน้ำจ้า ไปจ้าไปวัดกันจ้า
<laughs> ไปครับมาด้วยกันนะครับ
<laughs> บ่าวเบี้ยวสึกแล้วก็สิไปวัดคือเก่าล่ะจ้า
ไปกวาดวัดทำความสะอาดวัด
จ้า ให้บ่าวเบี้ยวกับอันบ่าวขอดไปอั่นกวาดวัดให้ปู่กัน
นี่เด้บ่าวขอด นี่ครับบ่าวขอด <laughs>
<laughs> สิกไม้หัวโลนโลน
ไปครับ วัดน้ำกันนะครับ
<laughs>
ไปครับนี่ครับแม่ ขับรถออกไปแล้วนะครับ แม่กับพ่อนะครับพ่อขับรถให้แม่ขี่ ไปวัดแต่เช้านะครับบ่าวเบี้ยวก็จะไปทำความสะอาดวัดนะครับ ถามเบิ่งข่าวๆอาจารย์เพิ่นนำนะครับ หลังจากที่สึกมาเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะครับตอนที่บ่าวเบี้ยวไปวัดนะครับ สุขภาพมันก็บ่ค่อยดีนะครับ ไปครับ ครับฮอดวัดแล้วครับพี่น้อง
จ้าฮอดวัดแล้วจ้า
แม่ก็ย่างขึ้นไปถึงศาลาเนาะครับ
จ้า กันนะจ้า
เตรียมมันอาหารไว้ เพ้นนั่นพระนะครับ ถวายพระ โอ้ใบไม้ก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับพี่น้อง นี่นะครับบ่าวเบี้ยวก็สิได้ทำความสะอาดเลาะนี่นะครับกวาดใบบงใบไม้นะครับเก็บขยะ ไปบ่าวคอดหาอุปกรณ์เลย เดี๋ยวกวาดใบไม้เลาะนี่ล่ะเลาะ ศาลาเลาะ โบสถ์นี่ล่ะ ไปครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวอุปกรณ์หาไปกวาดไป กวาดใบไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปตั้งกล้องให้เบิ่งอีกนึงนะครับ ไปครับกวาดใบไม้เหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นในไฟอัน ม่วงนะครับม่วง ต้นม่วง ม่วงป้า ม่วงวัด ม่วงของป้านม่วงวัดเราจะไม่วัดมา เออจับไปเลยจับมาไหม จับมาท่านนั้น มันห่างหมดดิ ห่างมัน ห่างหมด
ครับพี่น้อง เอาเบี้ยวกับกำลังกวาดสะอาดกวาดวัดทำสะอาดวัดให้อาจารย์มันเยอะครับ <laughs> กวาดร้อนๆนะบ่เบี้ยวสะอาดเด้อ นี่แหละครับ
ครับกวาดวัดนะครับ
<laughs>
กวาดไป กวาดไปแล้วประมาณ ยี่สิบนาที
ครับ
มันก็สิลดลงมาอีกก็
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับร้านเด็กครับ
แล้วครับ นี่ครับผิดอีกคนหนึ่งครับกำลังกอดอยู่ว่าทำงานทำกันมือเนี่ยครับ <laughs> อืมกวาดสะอาดดีครับพี่น้อง
มันนะกวาดร้านกุฏิ
นะครับกวาดอยู่เลาะนากุฏที่เพิ่น มาอยู่บางหันเราเพิ่นเพิ่นเพิ่นบวชแล้วครับพี่น้อง <laughs>
ครับเป็นพี่น้องกวาดบริเวณรอบวัดนะครับ อืม โอ้ต้องแต่งกิ่งไว้นะครับอย่างนั้นต้น ครับกดต่อครับ มา มา ท่านกินของอีกนะคนแม่นะ ไปกวดในบทนะ กวดในบทยังไง รอบบทนะกินนกไหน ครับเดี๋ยวกวดกวดอันรอบบทนะครับอัน นะครับ เดี๋ยวกวดรอบบทนะครับอันนี้ครับนะครับจะมีเศษใบไม้อยู่นะครับพี่น้อง ครับ แล้วเห็นมีขี้นกแน่ธรรมดานะครับ ตามรอบบริเวณวัด นกมันก็จะมาใส่ตะยูตะวัดนี่แหละนะครับ พออยู่ข้างนอกมันก็ อาจจะถือไล่ถือกวนแน่นะครับ อยู่ในวัดเป็น บ่ได้ถือไล่นะครับจะหลายแน่นะครับนกจะหลายพิเศษ นะครับจะมีขี้นกนะครับรอบ รอบโบสถ์นะครับ เดี๋ยวว่าเบี้ยวครับ เอาขอที่กวาดวัดก่อนนะครับเนาะไปครับ เปิดฟังนี่ ครับกดไปเรื่อยๆนะครับ ครับ นี่นะครับหลังจากกวาดใบไม้เสร็จแล้วนะครับ บ่าวเบี้ยวกับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนี่ครับ ตอนที่บ่าวเบี้ยวมาอยู่วัดนะครับตอนที่มาบวชอยู่วัดก็ได้เฮ็ดอ่างนี่แหละครับ ได้เฮ็ดราวเหล็กนะครับได้เฮ็ดราวเหล็กกั้นนั่น กั้นนั่นอ่างนั่นปลาเนาะครับนี่ครับปู่เพิ่นจะเฮ็ดอ่างปลาเนาะครับพี่น้อง ครับแล้วก็มุงหลังคาให้เพิ่นนะครับนี่ครับ มุงหลังคาอ่างปลาแล้วก็ หลังคากุฏิหลวงพ่อนะครับกุฏิเจ้าอาวาสเพิ่นนะครับ นี่แหละครับที่ว่า ได้เฮ็ด <coughs> เป็นบุญที่ว่าได้เฮ็ดนะครับ นี่ครับหลังคาตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ บ่าวเบี้ยวกับบ่าวขอดนะครับได้เฮ็ดใส่กัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้เสร็จนะครับเพอหลวงปู่เพิ่นก็สิเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เพิ่นเริ่มวางคานแล้วครับ สั่งหินมาลงละ นะครับ อย่างน้อยปู่เราก็จะเอาปลามาลงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราน้ำใส่ละ อืมอ่างปลาเพิ่น ญาติโยมมันมามันก็สิได้นั่ง เบิ่งนะครับเบิ่งบรรยากาศนำ ปู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับบ่าวขอดยัง ยังกวาดอยู่นะครับ ได้เลยภารกิจภารกิจหนึ่งนะครับจะได้ไป ล้างห้องน้ำนะครับพี่น้อง <laughs> ล้างห้องน้ำอีกแล้วก็เสร็จแล้วครับ มื้อนี้ก็ต่างพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะชมบรรยากาศ มาทำมากวาดลานวัดนะครับ หลังจากที่สึกไปแล้วนะครับ เขาก็เข้ามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับบ่าวเบี้ยวก็เข้ามาเบิ่งหลวงปู่ไปเรื่อยๆอยู่ครับ มากวาดนะทำความสะอาดหรือว่า ถ้าเพิ่น นั่นก็มาเฮ็ดซอยเวียกซอยงานหลวงปู่เพิ่นนะครับ เล็กๆน้อยๆไปเนาะครับ บ่แม่นว่าเราจะออกไปเลยเนาะครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวจะได้ล้างห้องน้ำอีกเนาะครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไปส่ำนี้เนาะครับมื้อนี้ก็นี่แหละครับพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศเนาะครับ มากวาดลานวัดนะครับก็ได้บุญไปนำกันเนาะครับ พี่น้องที่รับชมพร้อมนะครับ นั่นแหละครับก็เหลืออีกภารกิจนึงนะครับ ที่เหลือล้างห้องน้ำนะครับบ่าวเบี้ยวกับบ่าวขอจะได้ล้างห้องน้ำอยู่นะครับ บ่าวเบี้ยวก็เลยว่าฝากพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะคลิปนี้ ยังไงก็ฝากพี่น้องไปนำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวบ่าวขอดก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ